คลิปนี้เป็น fanmade ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ภายในความคิดของ superman เขาจำได้เพียงว่า ในตอนที่เขากำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอยู่นั้น ได้มีประตูมิติเปิดขึ้น จากนั้นเขาก็มาอยู่ที่นี่แล้ว ที่ที่superman ถูกส่งไปนั้น มันคือโลกที่มีวิทยาการระดับสูงกว่าโลกหลายพันปี และsuperman เขาก็ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนต้องทำ เดี๋ยวก่อนครับคุณ รอเดี๋ยวก่อนครับ ขอโทษนะครับ แต่คุณคือsuperman ใช่หรือเปล่านะ และก็ถ้าให้ผมเดา คุณหลุดมาจากอีกมิติหนึ่งสินะ ทำไมคุณถึงรู้ล่ะ ว่าผมไม่ใช่คนที่นี่น่ะ ก็ที่นี่คนเดียวที่ใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่ก็คือพวกนักคอสเพลย์นะสิ เสียงแบบนี้มันพวกก่อการร้าย superman หยุดก่อน พวกแกหยุดเดี๋ยวนี้ พวกแกหยุดเล่นกันได้แล้ว รับทราบ
ครับผม
superman นายไม่เป็นไรใช่ไหม โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ เออ ถ้าสำหรับที่นี่ก็ใช่อะแบบนั้นเรียกว่าเล่นๆแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ดูท่าฉันคงจะต้องส่งนายกลับ ไปที่มิติของนายแล้วล่ะ ไม่งั้นนายคงตายแน่นนายสส่งฉันกลกลับบ้าน ได้เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว เออ เพราะว่าจริงๆ ที่นายมาที่นี่มันเป็นเพราะว่าสาเหตุหนึ่งนะนะ เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง ดาวโลกดวงนี้น่ะ ในอดีตเคยมีเทพองค์หนึ่งสร้างประตูมิติเอาไว้มากมาย และเหมือนพวกมันจะไม่เสถียร ก็เลยทำให้มันเปิดประตูมิติไปยังทุกที่ใน omniverse โชคของเรายังดีที่มันไม่เสถียร ก็เลยเปิดไปยังมิติระดับต่ำกว่าอย่าง omniverse ถ้ามันเปิดมาในมิติเดียวกันกับเรา เราคงโดนรุกรานไปนานแล้ว แต่ก็เป็นเพราะว่าอย่างนั้นแหละ คนอย่างพวกนายก็เลยปรากฏมาอยู่ที่นี่กันเยอะมากๆ ทำให้เรากลายเป็นเหมือนที่ เออ ไม่รู้สิ แต่ว่านายกลับไปได้แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลย ขอเพียงแค่จำได้ว่าประตูมิติของนายมาอยู่ไหน ก็พอแล้ว เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นที่เดิมเสมอนะ ส่วนถ้าฉันจำไม่ผิด ประตูมิติของนายน่าจะอยู่แถวอ๋อนั่นไง เร็วเข้าสิ รีบไปก่อนที่ประตูมันจะปิด ขอบคุณมากนะ ว่าแต่ว่านายชื่ออะไรเหรอ ไม่ต้องห่วง เรียกฉันว่า ผู้นำทาง ก็ได้ งั้นเหรอ ถ้างั้น เอาไว้เจอกันล่ะ ผู้นำทาง แน่นอน ถ้าโชค ชะตานำทาง เราต้องได้เจอกันอีก ไม่ช้าก็เร็ว